บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ใส่ในช่องปากเพื่อแก้อาการนอนกัดฟัน ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับหัวหน้าภาควิชาทันตกรรมบดเคี้ยวคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาครับ อาจารย์บอกว่าอันดับแรกต้องเข้าใจก่อนว่าอุปกรณ์ที่ใส่ในช่องปากนั้นไม่สามารถแก้อาการนอนกัดฟันได้
คือคำว่าแก้เนี่ยนะคะมันจะทำให้เราเข้าใจผิดว่าเมื่อเราใส่ปุ๊บการนอนกัดฟันของเราจะหยุดไป อันนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจกันก่อนว่าการนอนกัดฟันเนี่ยปัจจุบันเรายังวิจัยไม่ออกอะค่ะว่ามันมาจากด้วยเหตุอะไรมันมีหลายสาเหตุมาก
แล้วการใส่อุปกรณ์นี้จะช่วยการนอนกัดฟันยังไงได้บ้างครับ
เวลาที่เราใส่อุปกรณ์บางอย่างเข้าไปเนี่ยนั่นหมายความว่าเป็นการกันไม่ให้ฟันบนกับล่างมันสัมผัสกันมันก็เป็นการเหมือนลดแรงกระทบกันแค่นั้นนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าแก้เขาอาจจะยังกัดอยู่แต่มันลดความรุนแรงลง
แล้วอุปกรณ์ที่ใส่ในช่องปากที่เขาขายตามท้องตลาดนี่เป็นยังไงครับ
การขายในท้องตลาดเนี่ยส่วนใหญ่เลยมันก็เป็นแบบมีขนาดอะค่ะเล็กกลางใหญ่และเราก็เดาๆเอาว่าของเรามันน่าจะประมาณไหนนะคะและใส่ในบ้านเราอาจจะไม่ได้มีเยอะมากต้องบอกก่อนว่าคือที่เมืองนอกคือการพบทันตแพทย์เนี่ยแพงคนบางคนก็อาจจะเข้าถึงยากก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราซื้อมาใส่ดูก่อนโดยเฉพาะคนที่กัดอย่างเดียวแล้วไม่มีอาการใดๆนั่นหมายความว่าเอาลองใส่ดูถ้ามันได้เขาอาจจะโอเคอาจจะหยุดแค่ตรงนั้นแต่ว่าคือจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวก็จะรู้สึกมันไม่สบาย
อุปกรณ์ที่ขายตามท้องตลาดยังมีรูปแบบอื่นด้วยครับ
บางแบบก็เหมือนมีโครงไว้แล้วเราก็มีวัสดุนิ่มๆบางอย่างแล้วเอาไปต้มแล้วก็เอามากัดก็เหมือนกับว่ามันจะกระชับกับช่องปากอันนั้นดีขึ้นคือโดยส่วนตัวเคยลองอยู่หนนึงแต่ตัวเองไม่ชอบคือในเรื่องของความสบายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นก็เลยไม่อาจจะบอกได้ว่ามันโอ้โหดีควรเอามาทดแทนขนาดนั้นไหม
นอกจากนั้นยังมีอุปกรณ์ใส่ในช่องปากที่ทำขึ้นเฉพาะบุคคลด้วยครับ
อีกแบบหนึ่งก็คือแบบทำขึ้นเฉพาะบุคคลปากใครปากมันเอาไปใส่ยืมกันไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความกระชับความพอดีมีการปรับแรงกัดคือให้สม่ำเสมอให้กระจายแรงสองแบบที่บอกมาคือแบบที่ซื้อใส่เลยกับแบบที่เอามาต้มแล้วก็ให้กัดให้มันพอดีเนี่ยอันนั้นก็คือใส่ประทังไว้อะมันไม่ได้หมายความว่ามันจะมีการกระจายแรงที่สม่ำเสมอนะคะเพราะฉะนั้นคือความดีกว่าเนี่ยมันย่อมอะไรที่เหมาะกับตัวเราที่มันพอดีเป๊ะอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งอุปกรณ์เฉพาะบุคคลที่ทำกับทันตแพทย์ก็มีหลายแบบครับ
คือในสำหรับทันตแพทย์เองก็มีหลายแบบในเครื่องมือนะคะอาจจะเป็นแบบแข็งมันจะเป็นพวกเรซินนะคะที่ใช้เหมือนเปรียบเทียบคล้ายๆวัสดุที่ทำฐานฟันเทียมเพราะฉะนั้นก็เลยมีความแข็งแรงเหมาะกันในช่องปากส่วนไอ้ตัวแบบยางที่เขาเรียกแบบนิ่มอันนั้นก็ใส่เข้าไป มันก็จะเหมือนกัดอะไรบนวัสดุนิ่มๆแต่มันก็พอดีกับปากเราตัวนั้นมันก็จะมีความแข็งแรงน้อยกว่ามีการกระจายแรงได้ไม่สม่ำเสมอเท่ากับการที่เราเป็นวัสดุที่แข็งขึ้นแล้วสามารถกรอปรับจุดที่กระจายแรงได้
แล้วการใส่อุปกรณ์ในช่องปากที่ขายตามท้องตลาดนี่มีผลเสียไหมครับ
มันคงไม่ได้มีผลเสียแบบร้ายแรงแต่มันอาจจะมีความไม่สบายหรือบางทีเรามีปัญหาที่มันควรจะต้องได้รับการแก้ไขอะแต่เราก็ไปใส่อันนี้มันก็เลยเหมือนซ่อนอยู่ตรงนั้นก็อาจจะไม่ได้แก้ปัญหาอะไรจริงจังก็ได้คือส่วนใหญ่อะคนก็จะใส่ได้เวลาสั้นๆแล้วก็เดี๋ยวมันก็พังแล้วก็ซื้อใหม่ซื้อไปซื้อมามันก็คงอาจจะเยอะนะคะเทียบกับถ้าสมมติว่าเราใส่ที่มันพอดีกับของเรามันส่วนใหญ่ใส่ได้นานบางคนคนไข้ใส่แบบเกิน5ปีอะค่ะยังใช้ได้ 5-10 ปียังมีเลยนะคะถ้าดูแลดีๆต้องหมั่นมาเช็คมาปรับแรงอะไรพวกนี้ค่ะ
แต่ถ้าซื้อมาใส่แล้วยังมีอาการมากก็ควรไปพบทันตแพทย์นะครับ
แต่ว่าถ้าสมมติคุณมีอาการอย่างเช่นปวดด้วยหรือว่าเมื่อยปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าลองมันไม่หายแปลว่ามันคงไม่ได้ช่วยจริงๆละอาการของเรามันเกินไปกว่านั้นละก็น่าจะต้องพบกับทันตแพทย์มากกว่า
หากมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพช่องปากควรปรึกษาทันตแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยและหาทางแก้ไขนะครับรู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จกับคลิปพิเศษที่ไม่มีบนหน้าจอทีวีกดติดตามช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ใช้สติใช้ปัญญา คิดพิจารณาก่อนที่จะส่งข้อมูลหรือแชร์ไปให้คนอื่นทุกครั้งครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม